โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับผม Arty Biker นะ โอเควันนี้ เนื่องจาก มีเวลาว่างนะจะมาลอง เอ่อ speed ศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะว่า จะได้กี่วินั่นเองนะเห็นเขาส่วนใหญ่ไม่เกินสิบวิมั้ง เออนะแต่ไม่รู้ว่าผมจะทำได้กี่วินะ ผมจะจับเวลาไว้ ก็รอเอ่อรถโล่งสักแป๊บหนึ่ง โอเคถนนเริ่มโล่งแล้ว เรามาเริ่มพิธีกันเลยดีกว่า เนี่ย เออกว่าเราจะสตาร์ทกว่าเราจะขึ้นคอมเสร็จก็เรียบร้อยโล่งพอดี ศูนย์ถึงร้อยพอนะผม ไม่เอา top speed แล้วกัน พอถึงร้อยแล้วผมผ่อนเลย อันตรายเส้นนี้ รถมันเยอะๆไป เริ่ม โอ้ย อันนี้ผมไม่ได้นับนะว่ามันกี่วิ แต่รู้สึกว่ามันโคตรเร็วเลย หมดปอกทุกเกียร์ โอเค เรากลับรถมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาลองกันอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ลอง burn ยางนี้ <laughs> จะเป็นยังไงวะ เออ โอ้โหดำเฉียบ มาพร้อม อ่ะหนึ่ง สอง สาม โอ้ เรียบร้อย ได้กี่วิผมไม่รู้นะ ผมซัดมายาวเลยไปแก <laughs> โอ้ย เนี่ยมันอันตรายครับ มันลองได้แค่ไอ้ตรงเมื่อกี้เออก่อนที่จะข้ามมา โอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใครที่ชอบก็อย่าลืมอ้าวคลิปก็พูดซ้ำอีกแล้วเหมือนคลิปที่แล้วเลย โอเคใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะใครที่ชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเคตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ เออขับรถกลับบ้านแป๊บนึง
เบาได้เบา ให้เพื่อนกูว่ามึงเมาเบาได้เบา ให้เพื่อนกูว่ามึงเมาเบาได้เบา